นี่เจ้าเป็นใครเนี่ย ข้าก็คือเฮล่าพี่สาวของเจ้าไงล่ะ คุกเข่าให้ราชินีของเจ้าเดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่มีทางหรอก เอานี่ไปกิน อ้อ
ฮ่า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 แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ย เป็นไปได้ไง
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys นะครับ นี่คือ อี พี Thor Minifigures Collection นะครับ Thor แล้วก็เพื่อนๆ แก๊งของเขานะครับ จาก Thor ทั้ง สาม ภาค เดี๋ยวจะมีภาค สี่ แล้วเร็วๆนี้กับ Thor Love and Thunder นะครับผมก็จัดอันนี้มาให้ดูกันก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวหนึ่งที่ไม่ได้เอาเข้ามาก็คือโลกีนะ แยกออกไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าโลกีก็มีซีรีส์แยกของเขาแล้ว แล้วก็มี character หลายตัวแล้วจากโลกีก็แยกไปแล้วกัน ใครอยากดูโลกีรอติดตามชม เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยกับเจ้าหมาป่า Fenris Wolf นะครับหมาป่าของเฮล่านั่นเองนะตัวนี้ได้มากับชุดยานนะครับ ภาค Thor Ragnarok ยานของ Grandmaster นะก็มีเจ้า Fenris ตัวนี้มาให้ ก็เท่เลยนะหางเหิงขาเขอขยับเล่นได้นะครับผม ปากอาได้ด้วยนี่นะหัวก็หมุนได้นิดหน่อยนะตัวนี้ก็สู้กับเจ้าฮอกภาคนั่นเองนะสนุกมากฉากนี้ถ้าใครจำได้นะครับ แล้วก็มีเฮล่ามาให้ นี่เลยตัวแรกเปิดกับเฮล่าเวอร์ชันนี้นะครับ อ่ะ ความเก่าถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าผมใส่ผ้าคลุมผิดมาตลอดถ้าเป็น figure สมัยก่อนนี่ไม่เคยแก้เลยแสดงว่าได้มานานแล้ว <laughs> ชอบคิดว่ามันมีสองรูแล้วใส่ที่แขน จริงๆแล้วมันต้องประกบกันใส่ที่คอใช่ไหมแก้เลยแล้วกันเดี๋ยวโดนแซวอีก <laughs> นี่เลย เวลามันมาสองรูแบบนี้มันต้องใส่แบบนี้นะครับเผื่อน้องๆบางคนไม่รู้ใส่แบบผมนะเชื่อว่ามีแน่นอนก็มันมีสองรูอ่ะก็นึกว่าใส่ที่แขนจริงๆแล้วมันต้องใส่แบบนี้พวกผ้าคลุมอ่า แล้วก็ใส่หัวกลับเข้าไปนี่เลยเป็นเฮล่าตัวนี้มีสองหน้าด้วยนะมีตาดำกับแบบยิ้มยิ้ม นะครับแล้วก็มีตัวหน้ากากหัวเฮล่าอ่า ใส่แขนกลับเข้าไปก่อน ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็น minifigure ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับแต่เขามี ฐานทำให้เฮล่าเหมือนปล่อยพลังมาสูงๆตัวนี้ไม่มีอะไรแยกชิ้นได้ปกติก็เป็น minifigure แยกออกมาได้ธรรมดาแล้วก็มีอาวุธของเฮล่าก็นะเขาสามารถ เสกดาบเสกอาวุธออกมาได้แบบนี้ ก็เท่ๆดุๆเลยเฮล่าตัวนี้นะครับอืม แล้วผมก็มีเฮล่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าจะคล้ายกันเลยนะ ลายที่เสื้อสีแตกต่างกันนิดหน่อยจำไม่ได้ละยี่ห้ออะไรจัดมาตอนนั้น แล้วก็หมวกมันจะเป็นด้านๆนะตัวนี้ ตัวนี้มันจะเงาเงาแล้วก็ผ้าคลุมจะเป็นคนละแบบคนละสีด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกันอยู่ สอง ตัวนี้ ก็มี สอง ตัวนี้แหละครับที่เป็น Hela Collection ต่อมาครับผมกับ Valkyrie นั่นเอง ตัวนี้นะแยกออกมาแล้วก็ไปจัดม้าบินมาเป็นม้าเนี่ยของ Valkyrie ด้วยนะ สวยมากม้าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากตอนที่ลอง search หาเล่นๆ ว่ามีไหมม้าของ Valkyrie ก็มีคนทำนะ ค่ายทำออกมาเจ๋งมาก ตัวนี้เท่เลยสวยเลยนะครับ ค่ายอะไรจำไม่ได้อะเออแต่ลอง search หานะยังมีขายอยู่นะครับไอ้ม้าบินตัวนี้นะแล้วก็มี Valkyrie สอง ตัวนะครับ ตอนนี้ สอง เวอร์ชันเดี๋ยวรอภาคใหม่ออกมานะกลายเป็น King Valkyrie แล้ว สอง ตัวก็แตกต่างกันเลยคนละชุดเลยนะ มีชุดสีน้ำเงินธรรมดาแล้วก็เป็นชุดเหมือนออกรบนะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน ผมคนละสีเฉยเลยเออสรุป Valkyrie สีดำนี่ ใช่ไหมผมเขาแต่อาจจะแบบดูน้ำตาลน้ำตาลบางทีนะแล้วก็มีดาบ แล้วก็ผ้าคลุมมี สอง แบบนะผ้าคลุม Valkyrie จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นผ้าคลุมแบบแข็งออกรบ ก็เจ๋งดีครับ Valkyrie ตัวต่อมาครับผมตัวนี้รู้จักกันไหมว่าคือใครนะครับ ตัวนี้ก็เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่านะจะมีเลโก้ผลิตออกมาเหมือนกันนะ เป็นเลโก้จีนนะครับผม คนนี้ก็คือ Professor Erik Selvig นั่นเอง ออกมาให้เห็นตั้งแต่ Thor ภาคแรกและอยู่กับ janefoster นะครับ แล้วก็หลายๆคนคิดว่าเขาเป็นคนบ้านะ แล้วก็มีบทบาทเยอะมากนะครับ เป็นคนที่หยุดด้วยนะ เอาเซปตรง scepter ไปคิดคิดทำจำได้ไหม Avengers ภาคแรก Wormhole New York อ่ะ เออ เนี่ยแหละ Erik Selvig นะครับศาสตราจารย์คนนี้เท่เลยนะ ก็จัดมาอยู่ในแก๊ง Thor นี่แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโผล่มาในหนังภาค Thor ตัวต่อมาครับผมตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ไม่มีในคอลเลกชันไม่ได้นะ กับเจ้าคอร์กนะครับผมนะกลายเป็นเพื่อนซี้ของ Thor เลยตอนนี้คอร์กก็มีหลายเวอร์ชันนะ มี minifig มี big fig แล้วก็มีหลายแบบด้วยเลโก้แท้ อันนี้เป็นเลโก้จีนทั้งคู่นะครับ ขาดอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีก็คือมิก มิกที่เป็นตัวสีม่วงๆเล็กๆอ่ะเออมันอยู่ในเซ็ตเลโก้แท้ที่เป็นชุด Thor อันหนึ่งยังไม่ได้เหมือนกันต้องไปหาตามเก็บมานะตัวเล็กนี้ก็ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมีสกรีนหน้าหลังมีที่แขนมาก็สวยดี แต่ชอบเวอร์ชั่นที่เป็น Big Fig มากกว่านะค่อยดูเป็นคอร์กหน่อยเท่ๆ เดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชั่นใหม่ตอน Thor Love and Thunder ภาค สี่ ด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะมีเพิ่มเข้ามาในคอลเลกชันสำหรับเจ้าคอร์กนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเก็บนะ ไปหา Big Fig ตัวนี้แนะนำเลยสวยมาก ตัวต่อมาครับผมคนนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะครับกับ อี ทรี The Dwarf นะครับ คนแคระนะครับ King แคระนะเลยนะเป็น King คนสุดท้ายที่เหลืออยู่นะ ดาวของเขาคืออะไรนะเนดาเวียเนดาเวียอะไรนี่แหละอ่าที่อยู่แล้วก็เป็นคนสร้างนะถุงมือ Infinity Gauntlet ให้ Thanos แล้วก็ทำ Stormbreaker ให้กับ Thor จำกันได้ไหม Infinity War นี่เลย อี ทรี นะครับ ตัวนี้ก็น่ารักขาสั้นเป็นคนแคระมา เจ๋งเลย คนต่อมาครับผมคนนี้ไม่มีไม่ได้เหมือนกันนะครับกับ Lady Sif นะครับนะอดีตนะ romance คู่รักของ Thor เลยนะ ตัวนี้ก็สกรีนหน้าหลังมาผ้าคลุมมาแบบนี้มีดาบมีโล่มาให้แบบนี้นะครับ Lady Sif หายากเหมือนกันแล้วนะตัวนี้ใครอยากได้ต้องดูดีๆนะครับ คนต่อมาครับกับ Fandral the Dashing นะครับผมหนึ่งในสามนักรบคู่ใจข้างกายของ Thor Asgardian นะครับ Fandral นะตัวนี้ก็สวยเลยผ้าคลุมสวยสกรีนหน้าหลังมาเหมือนกันนะแล้วก็มีดาบตัวนี้มาให้นะหน้าตาก็เหมือนเลย หล่อเลยนะครับ แก๊ง Three Warrior นักรบคนต่อมาครับโฮกัน The Grim นั่นเองนะ ในหนังจะหน้าตาเหมือนเอเชียเอเชียหน่อยนะเนี่ยผมดำผมยาวมาเลย แล้วก็มีอาวุธเป็นเหมือนคล้ายๆกับค้อนลูกตุ้มแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สกรีนมาสวยเลยลายนะ หน้าหลังที่ขาแขนมาครบเลยครับกับโฮกัน The Grim แล้วก็ Warrior คนสุดท้ายนะครับ Volstagg the Valiant นะครับ คนนี้ก็เป็นเหมือนพวกคนแคระนะ แต่ก็ไม่ได้ตัวแคระเท่าไหร่ เออ คนนี้ก็นะรัก thor มากนะ ยอมทำทุกอย่างเลยในหนังถ้าจำกันได้นะครับ มีอาวุธเป็นขวานนะ มีหนวดมีเคราผมยาวมัดแบบนี้สกรีนมารอบตัวเหมือนกันเซตนี้นะครับ นี่เลยกับ สาม Warrior เพื่อนรักของ Thor แล้วก็ Lady Sif ชุดนี้ใครสะสม Thor ต้องมีเก็บไว้นะครับ ต่อมาครับผมกับ Heimdall นั่นเองนะครับ พูดถึงเพื่อนรักของ Thor ก็จะต้องมี Heimdall ด้วยนะครับ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเลยนะ รัก Thor รักแอสการ์ดมาก เป็นผู้คุมสะพานไบฟรอสนะ ทุกคนต้องรู้จัก Heimdall อยู่แล้วนะครับ มี สอง เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกเป็นชุดนะ ที่ไม่ได้คุมไบฟรอสก็เป็นเหมือนชุดทั่วไปนะ มีสกรีนด้านหลังมาด้วยผ้าคลุมผมสวยเลย มีดาบมานะครับ ตัวนี้ก็เท่เลย แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันชุดเกราะนะครับนะอารมณ์แบบเซนเซย่านะมีเกราะแยกชิ้นมาตรงนี้มีสกรีนลายมา ดาบทอง ก็หล่อเลยนะ ต้องแบบหมุนแล้วก็นะถ้ามือมันประกบได้ก็ปักดาบลงไปเปิดสะพานไบฟรอสนั่นเอง ต้องมีเหมือนกันครับ ใครสะสม Collection Thor นะกับ character นี้ Heimdall ต่อมาครับขาดไม่ได้แน่นอนครับ จะต้องมีคุณพ่อกับคุณแม่ของ Thor นั่นเองนะครับ คุณพ่อก็คือโอดินแล้วคุณแม่ก็คือฟริก้านะครับ คุณแม่ minifigure ตัวนี้นะเป็นฐานแบบนี้แต่สกรีนลายมาผมชอบมากนะ เป็นตัวผู้หญิงแล้วทำเป็นขาแบบนี้เป็นกระโปรงชุดยาวๆเนี่ย สวยเลยนะครับกับฟริก้าแล้วก็โอดินเนี่ยผมมีตัวนี้ นี่เลยนะตาบอดข้างหนึ่งอ่าฮะแล้วก็มีชุดสกรีนหน้าแขนหลังมาครบผ้าคลุม สวยเลยกับโอดินแล้วก็มีอาวุธนี่เลยหอกนะ คุณพ่อคุณแม่ขาดไม่ได้นะครับ ใครสะสม Thor ต้องหาเก็บไว้ด้วยนะครับโอดินกับฟริก้า character ต่อมาครับ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ทุกคนต้องนึกออกแน่นอนกับ Grandmaster จาก Thor Ragnarok นั่นเองนะ Grandmaster สุดยอดนะตัวกวนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ สกรีนหน้าหลังมาแขนคนละสีนะ หน้าตาก็โอเค ผมเผิมเผ้าระดับหนึ่งใช้ได้ และก็ตัวนี้ก็คือโทปัสนั่นเองนะครับนะบอดี้การ์ดของ Grandmaster นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีสกรีนรอบมาเลย สวยเหมือนกันครับผมจาก Thor Ragnarok ก็มาอยู่คู่กันได้นะครับ Grandmaster กับ Topaz ต่อมาครับเป็นแก๊งของทหารนะครับ Asgard Guard นะครับผม อันนี้เป็นพวกการ์ดทหารนะปกติชุดสีทองนะครับ จริงๆแล้วชุดนี้มีทั้งหมด แปด ตัวนะ มีสีทองอีก สอง ตัวด้วย แต่ความรู้สึกว่ามันเหมือนกันผมเลยไม่ได้จัดมามีแตกต่างกันแค่เรื่องอาวุธอะไรประมาณนี้ แต่ชุดนี้จริงๆสวยเลยนะครับ เอามาเล่นได้นะ พวก Asgard Guard พวกนี้เอามายืนคู่กับพวกโอดินเฟรย่าอะไรอย่างเงี้ยเท่เลยนะ แล้วก็ชุดมันสวยมากนะครับ อันนี้สีทองนะ มีดาบ มีหอกโล่มาแบบนี้ เดี๋ยวลองถอดให้ดูนะ จะได้เห็นว่ามันสวยยังไงนะครับ นี่เลยมีหมวกหนึ่งชิ้น แล้วก็มีตัวชุดเกราะมาแล้วก็ผ้าคลุมนี่ครับ ข้างในก็มีการสกรีนลายมานะ หน้าหลังเลยแบบนี้ สวยมากนะ ที่คงที่ขาก็สกรีนมาหมด แล้วก็มีชุดเกราะแบบนี้มาให้ สีทองก็สวยเลยนะครับ หาเก็บกันดูอันนี้เจ๋งนะ เป็นแอสการ์ดเท่มากๆนะครับ นี่ก็คือการ์ดปกตินะเวอร์ชันสีทอง เสร็จแล้วเวอร์ชันสีเทาเข้มเนี่ยนะครับ ก็คือ Death Guard นั่นเอง ตอนที่เฮล่ามายึดแอสการ์ดแล้วก็นะฆ่าพวกนี้ตายแล้วก็ปลุกฟื้นคืนชีพการ์ดพวกนี้นะแอสการ์ดพวกนี้กลายมาเป็น Death Guard นะครับ คราวนี้ก็เป็นสีเทาเข้มมีสกรีนมาเหมือนกันเลยสวยเลยนะอันนี้จัดมาสี่ตัวเพราะว่าอาวุธไม่เหมือนกันมีหอกถือดาบ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ชุดหนึ่งแล้วก็อีกสองตัวเนี่ยหน้าตาจะเป็นตาเขียวๆเป็นเหมือนหน้าผีอ่านึกออกไหมเหมือนในหนังเลย แล้วก็อาวุธไม่เหมือนกันด้วย เท่เลยชุดนี้นะครับ Death Guard ต่อมาครับตัวร้ายลูกสมุน Berserker นะครับผม พวกนี้นะมีเพียบเลยนะสองตัวนี้รู้สึกก็เหมือนกันเลยนะ ได้มาจากชุดไหนสักชุดหนึ่งนั่นแหละนะเป็นตัวร้ายลูกสมุนออกมาลุยกันนะครับ ตอนเฮล่านี่แหละสั่งออกมาใช่ไหมเออ Berserker อีกหนึ่งตัวสำคัญครับจาก Thor Ragnarok Skurge นะครับ The Executioner นะผู้สังหารนะเป็น Asgardian แล้วก็นะกบฏไปอยู่กับเฮล่ากลัวตายจำได้ไหม ตัวนี้แอบสกรีนลายไม่ค่อยสวยนะครับลายเนี่ย เส้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันมีตัวหนึ่งเป็นน้ำเงินเข้มกว่านี้ลายจะสวยกว่าแต่ขวานมันไม่เจ๋ง ตอนแรกเห็นรูปสั่งมาเนี่ยอยากได้ขวานเพราะขวานอันนี้มันเหมือนมันเจ๋งกว่า แต่ตัวนั้นนะแอบหายากแล้วเหมือนกันเดี๋ยวลองตามหาดูกับ Skurge อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะใน Thor Collection ต่อมาครับตัวร้ายอีกหนึ่งตัวจาก Thor ภาคที่ สอง The Dark World Malekith นะครับผม ตัวนี้ก็ร้ายกาจเลยทีเดียวนะตัวนี้มีผ้าคลุมมาสกรีนด้านหลังด้านข้างก็มีลายสกรีนมาทั้งขาแล้วก็แขน ด้านหน้าเต็มตัวเลยสวยเลยนะครับ มีกี่หน้าเนี่ยตัวนี้สองหน้าด้วยอ่ามีหน้าโกรธกับหน้าธรรมดานะแล้วก็มีผ้าคลุมสีดำมา หนึ่งในตัวร้ายนะที่จะต้องเก็บในคอลเลกชันเลยกับเมลาคิสตัวร้ายอีกหนึ่งตัวครับกับลอฟี่นะครับผม Frost Giant นะยักษ์น้ำแข็งอ่าจำกันได้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็สวยเลยนะ มีอวงอาวุธเป็น clear part ใสๆสีฟ้ามาแบบนี้ สกรีนหน้าหลังเต็มๆเลยแขนขามาครบเลยสีทองก็เงาสวยดีนะครับ แล้วก็มีหมวกใสๆมาทำให้ดูมันเป็นนะ Giant Frost นะครับ ยักษ์น้ำแข็ง แต่ถ้ามันเป็น Big Fig มันอาจจะเจ๋งกว่านี้แหละ แต่ตัวนี้ก็โอเคแล้วสำหรับ Laufey ตัวร้ายอีกหนึ่งตัวครับกับ Surtur นั่นเองนะจาก Thor Ragnarok นะครับ ตัวนี้เป็น clear สีส้มมาสวยมาก เดี๋ยวนี้บ้าเหมือนกันนะ minifigure ที่เป็นใสๆอย่างเงี้ยชอบมากสวยมาก ตัวนี้ถ้าเกิดมันเป็น Big Fig มันก็จะหล่อมากเลย แต่ตัวเล็กก็น่ารักสวยดีนะ สกรีนลายมาตัดแบบดุเลยอ่ะ เป็นไฟเพลิงแบบ Surtur เลยนะ เจ้าตัวที่ทำลายแอสการ์ดของเรา <laughs> ต่อมาครับผมขาดไม่ได้แน่นอนกับ janefoster นะครับ มีด้วยกัน สาม ตัวแล้วนะครับตอนนี้นะ มี สาม เวอร์ชันแต่เดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชันใหม่เป็น mightythor นะครับ ภาค Thor Love and Thunder นะมาแน่นอน เดี๋ยวรอติดตามชมอันนั้นยังไม่ออกมานะครับ อ่ะ ตัวแรกเลย janefoster ของเราเป็นเหมือนชุดสีน้ำเงินนะ ตอนขึ้นไปอยู่บนแอสการ์ดแล้วฟริก้าเปลี่ยนชุดให้ปะอันนี้ก็น่ารักเลยนะ janefoster ต่อมาครับเวอร์ชันนะเป็นเหมือน Mighty Thor แล้วนะ Lady Thor อ่าจาก comic มั้งอันนี้นะครับก็สกรีนมาหน้าหลังสวยเลยนะถือเมลเนียแล้วด้วยอ่า แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชัน Mighty Thor นะครับมีหน้ากากมาสกรีนลายคล้ายๆกันนะ เออลายชุดคล้ายๆกับตัวนั้นแต่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับ นะหน้าหลังมาเหมือนกัน แล้วก็มีหมวก ตัวผมมันจะมีแค่นี้นะจริงๆแล้วพวกชุดแบบนี้นะครับแล้วเราก็นะใส่หัวไป helmet เออแอบแน่นเลยอันนี้ออกยากอยู่เหมือนกันนะครับก็นะเป็นประมาณนี้ เอาละครับเดินทางมาถึงพระเอกของคลิปนี้แล้วกับ Thor เทพเจ้าสายฟ้าผมก็มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับตอนนี้จริงๆมีอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนเวอร์ชัน Thor อ้วนๆและใส่ชุดธรรมดาเนี่ยไม่รู้เอาไปเล่นที่ไหนแล้วหาไม่เจอเดี๋ยวไว้ค่อยเอามารวมอีกทีหนึ่งตอน Thor Love and Thunder แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูอาวุธก่อนเลยนะอาวุธของ Thor หลักๆเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยนะครับเมลเนียหรือว่าหลายๆคนก็เรียกว่าโยเนียนะครับ ก็มีอันนี้ที่ชอบสุดก็คือสวยมากนะเพราะว่ามันมีตัวเหมือนสายคล้องมือเนี่ย ด้วยนะครับอันนี้ก็เจ๋งเลยมันมากับชุดไหนอะไรยังไงจำไม่ได้แล้วนะลองหาดูถ้าใครอยากมีเมลเนียสวยๆอันนี้ใช้ได้เลยครับ ต่อมากับ Stormbreaker นี่เลยหลังๆมันมาเป็นแบบนี้แล้วมีเงาๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลายเป็นขวานจริงๆแขนกรูทนะแบบนี้ Stormbreaker แบบนี้ก็สวยมากนะไม่งั้นเลโก้เมื่อก่อนจะทำออกมาเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดู เป็นชิ้นส่วนต่อประกอบมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นเลโก้อะแต่มันไม่เจ๋งนะเป็นแบบนี้ เท่กว่าเยอะอ่ะ คราวนี้มาไล่ดูกันครับกับ Thor นะมันจะมีเวอร์ชั่นเนี้ยเป็นเหมือน Thor จาก comic คลาสสิกเลย มันจะมีตัวเก่ากว่านี้อีกนะแต่หาไม่ได้และยากมากนะก็ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคสุดละนะจะเป็นผมสีบรอนซ์เหลืองๆทองๆนะชุดเป็นน้ำเงินแบบนี้นะครับ ผ้าคลุมอันนี้ โดนอะไรแทะมาไม่รู้ <laughs> มาเป็นแบบนี้แหละมันเก่าจัดเออเป็นรูๆเออไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผ้าคลุมอันนี้แต่ตัวสกรีนลายมาสวยเลยนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ จะ rare แล้วแหละ นะยิ่งตอนนี้ Thor ภาคใหม่ออกมาคนก็ไล่ตามหาเก็บอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย ต่อมาครับอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็เป็นเหมือน Thor ภาคแรกนะหมวกทรงนี้ก็แอบหายากแล้วเหมือนกันสำหรับ Thor นะครับนี่ผมก็มีตัวเดียวเลยใบเดียวเลยนะแล้วก็สกรีนมาแบบนี้ตัวนี้ไม่มีผ้าคลุมมาให้ เออแล้วมันมีกุญแจมือโดนจับทำไมไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแหละเออเป็นมาประมาณเนี้ยชุดเนี้ย เวอร์ชั่นต่อมาก็เป็นเวอร์ชันนี้แหละ Thor Ragnarok นะครับ เป็นหมวกทรงนี้ อ่า แล้วก็เป็นผ้าคลุมแบบ ปกไหล่อ่ะ ครึ่งเดียวคล้ายๆของ Valkyrie นะ ชุดจะเป็นลายแบบนี้และตอนภาค Thor Ragnarok นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเวอร์ชันนี้นะ เป็น Thor ปกติผมยาวไว้หนวดไว้เครา นะครับ ชุดสกรีนลายปกติเลยนะ ภาคเหมือน Thor Ragnarok ตอนแรกแหละ ก่อนที่จะโดนตัดผมอะไรประมาณนี้หรือ Thor The Dark World ภาค สอง นะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วจะมีเวอร์ชัน Thor นะ โดนตัดผมแล้วนะครับ ยังมีชุดอยู่ตอน Ragnarok เหมือนกันนี่แหละ ตอนหลังๆแล้ว เออ กับอีกหนึ่งเวอร์ชันแบบ เรียกพลังมาชุดมีไฟ นู่นนั่นนี่เลย ตามีไฟแบบนี้ ตัวนี้ที่ให้ดูนะ หน้าหลังสกรีนมาแบบนี้ผ้าคลุมอันนี้สวยแข็งๆนะ ผ้าหนาเลยกำมะหยี่ สวยมาก นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวตอนเหมือน Thor ขี้เมาและกินแต่เบียร์ เออ แต่อันนี้งงมันต้องผมยาวนะ แต่นี้มันเป็นผมสั้นมาให้แอบงงกับตัวนี้อยู่เหมือนกัน แต่ก็กวนดี <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายในคอลเลกชันครับกับ Thor นะ ภาค Endgame มีเครายาวมาเลย อันนี้ แล้วก็มีเมลเนียมีลายไฟด้วย อ่า ชุดก็เป็นแบบไฟวิ่งเลยนะ สายฟ้าอัศนี <laughs> อันเนี้ยต้องถือสองอันแล้วจริงๆมันมา นะ มีเมลเนียแล้วก็มี Stormbreaker ด้วยนะครับ แบบนี้ Endgame อืม ก็ประมาณนี้เลยครับผม Collection Thor Minifigure ทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้นะครับ ยังหาเก็บไปเรื่อยๆ ใครมีตัวไหนที่บอกว่าควรจะต้องมีเก็บเอาไว้นะ แนะนำป้ายยากันมาได้เลยครับ และเดี๋ยวรอติดตามชมจัดแน่นอนกับ Lego Thor Goat Boat นะครับ เรือแพะจาก Thor Love and Thunder ชุดนี้นะ เดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนครับหนึ่งใน Wish List ชุดต่อไปของ Lego แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ ten Cave House of Toys.